ไม่รู้อะไรปลูกกล้วยไว้ก่อนเลย เพื่อปรับสภาพดินบำรุงดินไม่ต้องไปฉีดยาเราเน้นตัดอย่างเดียว เพราะหญ้ามันเป็นธาตุอาหารไนโตรเจน ทำให้พืชโตไวมันก็หมักหมมลงกับดิน ไส้เดือนก็จะมาอยู่ สวัสดีครับ ผมเอกเกษตรวิถีไทยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็2 งาน 60 ตารางวานะครับ ผมก็มาทำเกษตรได้ประมาณ 5 ปีนะครับ แต่ตอนแรก ก็ยังมีแค่ต้นมะม่วงแค่ 5 ต้นนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ จุดเริ่มต้นของการที่มาทำเกษตรนะครับ ก็คือแต่ก่อนผมทำโรงงานนะครับ คือตั้งแต่ ในหลวงร.9นะครับ ที่สวรรคตนะครับ ผมก็เลย มีจุดมุ่งหมายว่า จะสานต่อโครงการในพระราชดำรินะครับ เพราะผมก็ชอบทำเกษตรอยู่แล้วนะครับ ก็เลย อยากให้ชาวบ้าน แบบได้ดูได้ฟังแบบทั่วประเทศนะครับ ก็เลยทำเป็นแปลงตัวอย่างให้ดูนะครับ ในพื้นที่2 งาน 60 ตารางวานะครับ ไม่ถึงไร่นะครับ ก่อนผมก็เลี้ยงหนูนานะครับ พอดี ช่วงโควิด มันก็เลยขายยากขึ้น ก็เลยเลี้ยงไว้แค่10
ค่ะ
บ่อนะครับ ก็เลยเลี้ยงแบบปลูกและเลี้ยงแบบผสมผสานนะครับ ก็มีหนูนาหอยเชอรี่สีทอง แล้วก็ไก่พันไข่นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ปลูก
แล้วทั้งหมดนี่เราทำเองหมดเลยไหม
ทั้งหมดทำเองครับ คือตอนนี้ก็ทำโรงงานอยู่นะครับ
อ๋อ
แต่ก็ทำช่วงวันหยุดนะครับ มาดูแลทีหนึ่งวันอาทิตย์นะครับ
อืมคือแบ่งเวลาช่วงวันอาทิตย์มาทำ
ใช่ครับปกติแม่อยู่บ้านก็ให้แม่ดูแลให้อาหารไก่ให้หอยให้หนูอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ รบกวนน้องเอกพาชมสวนหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้างข้างใน
ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้นะครับ อันนี้ทุเรียนก็กำลังทดลองนะครับ พอดีดูใน YouTube นะครับ เขาปลูกทุเรียนในวงบ่อนะครับ
อืมอันนี้เป็น
สามารถปรับปรุงดินได้ดีกว่าตามพื้นดินนะครับ
ค่ะ
ก็กำลังทดลองนะครับ เพิ่งปลูกได้2 เดือนนะครับ
เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
หมอนทองครับ
อ๋อ
คืออันนี้เป็นดินแดงธรรมดายังไม่ได้ปรุงนะครับ
แล้วเวลาปลูกนี่เทคนิคการปลูกทำยังไงอะคะ
ก็คือเอาวงบ่อมาตั้งนะครับ ไม่ต้องปิดบ่อนะครับ ให้มันลงดินเลยนะครับ แล้วก็ดินมาใส่ครึ่งหนึ่งแล้วก็เอา ทุเรียนมาตั้ง แล้วก็ถมกบแค่ ให้มันเห็นโคนนะครับ
อืม
ไม่ให้กบโคนนะครับ ถ้ามีฟางก็ฟางคลุมได้นะครับ คืออันนี้ยังไม่ได้ทำ
แล้วเวลาให้น้ำนี่เราทำยังไงคะ
ก็ใช้สาย
ให้
PE นะครับ เปิดมาจากท่อประปานะครับ
เป็นระบบน้ำหยดเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นระบบน้ำพุ่งครับ
อ่าเป็นน้ำพุ่ง
คือตัวนี้มันจะพุ่งใส่เฉพาะที่นะครับ แต่ถ้าเราอยากให้พุ่งกระจายแล้วก็เอาหัวไว้ข้างบนนะครับ
อืม อืม
แต่นี้คือ
เอาหัวลงข้างล่าง
ให้มันอยู่แค่ เฉพาะจุดนะครับ
ให้น้ำนี่ให้วันหนึ่งกี่ครั้งคะ
ก็จะให้เฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวครับ แต่ถ้าฝนตกก็ไม่ได้ให้
ตอนเช้านี่มีเวลาไหมว่ากี่โมง
ก็ประมาณ 7 โมงถึง 8 โมงครับช่วงเช้า
อ๋อค่ะ แล้ว
แต่ตอนเย็นจะไม่ให้เพราะมันชื้นมันจะเป็นเชื้อราได้
อืมค่ะ แล้วเขาดูแลยากไหมคะทุเรียน
ก็ไม่ยากครับกำลังทดลอง ลูกรัง แต่ถ้าเรามีดินผสมพร้อมปลูกแล้วก็สามารถทำได้ก็จะดีกว่านี้
แต่นี่เขาก็อยู่กับลูกรังก็ได้ใช่ไหม
คืออันนี้กำลัง นี่ก็อยู่ได้ครับ
อืม
แค่เราเอาปุ๋ย
แล้วเพราะอะไรถึงเอาทุเรียนมาปลูกอะคะ
อ๋อคือก็ อยากให้มันมีทุกอย่างผสมผสานทุเรียนก็เพิ่งปลูก2ต้นครับ
อืมค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกอย่างละต้น2ต้นครับ ก็ไม่ได้เน้นเอาลูกจะเน้นพวกขายผักคือตรงนี้ก็จะเป็น ข่าเหลืองครับข่าใหญ่
ค่ะเหลือง
หัวจะใหญ่กว่าข่าแดงปกติ
อืม
เริ่มต้นจากกอหนึ่งแล้วผมก็เอามาขยายตอนนี้ก็ได้เป็น10กอครับ ก็จะขยายไปเรื่อยๆครับ
ตรงนี้มันดียังไงอะคะข่าเหลือง
ข่าเหลืองก็สามารถไปทำพริกแกง พวกนี้ครับ แล้ว
แล้วการดูแลยากไหมคะ
ไม่ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่คือปลูกแล้วปล่อยทิ้งเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูแลยุ่งยากไหม ปล่อยทิ้งเลย อ๋อ
น้ำก็ไม่ได้ลด
ค่ะ
คือเขาแตกกอแล้วก็ธรรมชาติเลย
ค่ะ
แต่ถ้ามีขี้ไก่แกบมาใส่มันก็จะงามกว่านี้อันนี้คือยังไม่ได้ใส่อะไรเลย แต่กอดีมาก เพราะว่าเป็นหน้าฝน
อืม อันนี้ปลูกนานหรือยังคะค่ะ
ก็ประมาณ 6-7 เดือน
อืม หก
แต่ถ้าใคร
หกเจ็ดเดือนมีกอเดียวตอนนี้แพร่ได้
ใช่จากกอเดียวตอนนี้ได้เป็น10
ตอนนี้เป็น10 20แล้วเนาะ
ก็จะแยกออกให้เยอะๆคือใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์รอบรั้วครับ
ค่ะ อ๋อเป็นพื้นที่ริมรั้วเนาะ แล้วก็ใส่เป็นขาเหลืองนะคะ
ถ้าใครจะปลูกเป็นไร่ก็ได้เพราะตัวเนี้ยตลาดรองรับ
อืมค่ะ
มันก็มีรถรับผักซื้ออยู่
แล้วหลังๆนี่คือเราปลูกเพื่อเอาไปขายส่งเหรอคะหรือว่ายังไง
ปลูกเพื่อรับประทาน เพื่อไว้กินในครัวเรือน
อ๋อค่ะ
เน้นปลูกไว้กินก่อนยังไม่ขายแต่ถ้าชาวบ้านมาขอซื้อก็ขายครับ
ค่ะขายอยู่กิโลเท่าไหร่คะ
คือ ก็ ยังไม่ได้ขายเพิ่งเพาะอันนี้แต่ก็จะมีขาแดงอยู่ทางด้านนู้น
อ๋อ ค่ะ
เขาขายอยู่5 บาท10 บาทแล้วแต่เขาจะเอา
คือแบ่งขายแล้วแต่ชาวบ้านจะซื้อใช่ไหมคะอ๋อ
แบ่งขายครับไม่ได้ขายเป็นโล
ค่ะ
อันนี้หญ้าหวานอิสราเอลครับเอาไว้เลี้ยงไว้ให้หนูครับอาทิตย์ละครั้งเพื่อเป็นอาหารเสริมอันนี้โปรตีน 20% สามารถเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ได้คือมะไฟครับ
ปลูก อืม อ๋อค่ะ ค่ะ เอามาไฟ
ปลูกมาได้ปีหนึ่งนะครับ อันนี้กำลังโต เพิ่งมีต้นเดียวครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อะไรนะครับ
อายุ
อันนี้ปีหนึ่ง
ปลูกนานหรือยังปีหนึ่ง
ครับซื้อต้นทาบกิ่งมา
โอ้แต่ต้นสวยเนาะ
ตอนแรกต้นแค่นี้ อันนี้ท่วมหัวแล้ว
อืม อืม อายุปีหนึ่ง
ไม่รู้ว่ากี่ปีจะได้กินลูก 2-3 ปี3 ปีน่าจะได้กิน
การให้น้ำพืชในสวนเรานี่ก็คือวางสาย PE ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่สาย PE แต่บางส่วนก็ไม่มีถ้าเป็นพวกมะนาวจะไม่มีสาย
อืม
ไม่ได้คือปล่อยธรรมชาติเลยมะนาว
อันนี้ก็ทุเรียน
จะมีขนุนมะม่วงอะไร
อืม
มีกล้วย
ค่ะ
ก็ปลูกเป็นแซมไปตรงนี้ก็จะเป็นฟ้าทะลายโจร แล้วก็พวกข่า แล้วก็มีสับปะรดแซมไปครับ
แต่สับปะรดต้นใหญ่มาก
คืออันนี้ไม่ได้ดูแลอะไรเลยปลูกธรรมชาติ
อ๋อค่ะ
แต่ปีหนึ่งจะได้กินครั้งหนึ่ง หัวก็จะออกปีละครั้งต่อหน่อ
อืม
คือปลูกครั้งเดียวไม่ได้ปลูกอีกเพราะมันจะแตกมาเรื่อยๆพอเรากินเสร็จเราเอาหัวที่มีใบข้างบนแล้วก็ไปแซมเสียบใหม่
ค่ะ ยอด ข้างบนเนาะ
แค่ฝังดินเฉยๆมันก็อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
น้ำก็ไม่ได้ลด <laughs> อยู่ในร่มก็ได้
โอ้โหสุดยอดแต่ต้นไม้สังเกตที่นี่จะเขียวมากเลยนะคะ
ใช่ครับ คือพื้นเนี่ยเราจะไม่ฉีดยาจะทำแบบอินทรีย์ทั้งหมดจะตัดหญ้าทุกอาทิตย์
อ๋อค่ะ ค่ะ
คือปุ๋ย ที่จริงขี้ไก่แกบมีแต่ไม่ได้ใส่เพราะจะมีไก่มาเขี่ยก็เลยไม่ใส่ ก็เลยตัดหญ้าให้มันเป็นปุ๋ย จากดินที่เป็นลูกรังดินแดงๆแต่ก่อนเนี่ย
อืม
มันจะเป็นสวนยูคา
ค่ะ
แล้วดินแห้งแล้งแข็งมาก
พื้นที่ตรงนี้นะ
ที่มาซื้อต่อเขาใช่ครับ
อ๋อ
มาซื้อต่อเขาแบบดินทรุดโทรมมากไม่น่าจะปลูกอะไรขึ้นปลูกมันก็หัวนิดเดียว ก็เลย ทำมา5 ปีก็ ตัดหญ้าลงเรื่อยๆ ดินมันก็เลยดำขึ้น
อืมค่ะ ก็ใช้หญ้าในการห่มดินเนาะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
แล้วก็เป็นปุ๋ย
ส้ม กำลังทดลอง
ส้ม
นี่ก็จะเป็นกล้วยปากช่อง50นี่ ต้นใหญ่ขนาดเนี้ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับปลูกธรรมืชาติทุกอย่างธรรมชาติหมดเลยเนี่ย
อ ม
ไก่นะครับเล็กๆเป็นไก่พันธุ์ไข่ สายพันธุ์เขาอินซ้อนนะครับก็ได้
อ๋อค่ะ
รับมาจากศูนย์เขาอินซ้อนนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราไข่ สามารถฟักไข่เองได้ ก็ตอนนี้ได้เดือนหนึ่งแล้วก็รอ ว่าจะออกไข่
เอา
<laughs> ตอนไหน
เอามาเลี้ยงได้เดือนหนึ่งอืม
ใช่ครับ
แล้วทำไมต้องล้อมตะข่ายด้านล่างอะค่ะ
อ๋อคือล้อมกันงูกันไก่ออกด้วย เพื่อให้มันอากาศถ่ายเท
ค่ะ
ก็เลยทำแบบนี้
แล้วเล้าเล็กๆอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ได้เหรอคะ
ได้ครับก็ติดตัวอยู่ได้สบายครับก็ยัง
อืม
มีที่นอนมีที่เดินเล่นเขี่ยได้
อาหารหลักของไก่นี่เป็นอะไรคะ
ก็เป็นหัวอาหารไก่ครับ
ที่
แต่ถ้าลดต้นทุนก็เอาต้นกล้วยมาสับผสมกับแหนแดงก็มีเลี้ยงแหนแดงอยู่ด้านนู้นครับแล้วก็ผสมลำ3
อืม
อย่างแล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกันก็ช่วยลดต้นทุนได้เยอะ ส่วนด้านนี้ก็แต่ก่อนเป็นท่อ ที่เลี้ยงหนูแต่ก่อน130 บ่อครับ พอดี ช่วงวิกฤตโควิดก็เลยลดจำนวนลงเหลือแค่เลี้ยงไว้กินแต่ก่อนเลี้ยงไว้ขายตอนนี้ก็เอามาปลูกผัก ตอนแรก
คือพูดง่ายๆว่าเมื่อก่อนเราเหมือนทำตามกระแสใช่ไหมคะ
ใช่ทำตามกระแสแล้วมันไปไม่รอด
อืม ค่ะ
แต่พอเรามาทำแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยผสมผสาน มันก็ได้กิน ทุกอย่างที่เราต้องวิ่งไปซื้อตลาดเราไม่ได้ซื้อ
อืมค่ะ
แต่ก่อนก็ปลูกกะหล่ำปีตอนนี้มันหมดรุ่นไปแล้วต้องรอหน้าหนาวอีกรอบนึง กะหล่ำปีหัวใหญ่มาก
อืม
นี่ก็เหลือแต่ฟักทองครับทำเป็นซุ้ม
ค่ะ
นี่ขนุนที่เรา กินเม็ดแล้วก็เอามา ใส่ถุงดำไว้เพื่อเอาไว้เสียบยอดขายอีกทีนึง
อืม เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
แดงสุริยาครับ ถ้าไปเสียบยอดปุ๊บเราก็จะได้กิ่งละ100 ถึง 150 บาท
อืม
คืออยู่ที่นี่จะเน้นขายพันธุ์ไม่เน้นขายลูก
ค่ะ
ถ้าหลงลูกลูกหลงเหลือมาแล้วก็จะไว้กิน เหลือก็แจกอะไรประมาณนี้
คือขายต้นพันธุ์มันจะดีกว่าใช่ไหมรายได้ดีกว่า
ใช่เพราะพื้นที่เราเล็กเรา
อืม
จะไปขายลูกแบบเขาไม่ได้เราต้องทำแบบขายพันธุ์
ค่ะ
แต่ถ้ามีลูกหลงเหลือที่เราเหลือกินแล้วก็ขายตามในหมู่บ้านได้
อืม
แต่มันก็ไม่พอหรอก